ก็หลังจากที่เราพูดคุยกันคร่าวๆเกี่ยวกับความสำคัญของมดไปแล้วนะคะเราก็จะมาดูรายละเอียดของมดกันนะคะว่ามดเนี่ยมีลักษณะทางสันฐานวิทยาอย่างไรบ้างนะคะมดนะคะจะถูกจัดให้อยู่ในไฟลัมอาร์โทโพดานะคะแล้วก็อยู่ในคลาส Insecta ซึ่งเป็นคลาสหลักของแมลงทั้งหมดนะคะโดยที่มดเนี่ยจะถูกจัดให้อยู่ในอันดับเดียวกับผึ้งต่อแตนก็คืออันดับของไฮเมนอปเทอร่าด้วยความที่มีลักษณะของการเป็นแมลงสังคมเหมือนกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามด้วยความที่มดเนี่ยเขามีลักษณะทางสันฐานวิทยาบางอย่างเนี่ยที่แตกต่างออกไปจากกลุ่มของผึ้งต่อแตนมดก็เลยถูกแยกออกมาให้อยู่ในวงที่ชื่อว่าวงฟอร์มิซิดีนะคะซึ่งเป็นคนละวงกับกลุ่มของผึ้งต่อแตนนั่นเองนะคะมดเป็นแมลงที่ลักษณะที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยความที่เป็นแมลงสังคมนะคะดังนั้นเนี่ยในความเป็นแมลงสังคมเนี่ยก็จะมีการแบ่งชั้นวรรณะนะคะซึ่งวรรณะของมดเนี่ยจะแบ่งออกได้เป็นสองวรรณะหลักๆเลยก็คือในส่วนของวรรณะสืบพันธุ์แล้วก็วรรณะมดงานนะคะวรรณะสืบพันธุ์จะประกอบไปด้วยมดราชินีและมดเพศผู้ซึ่งมดราชินีเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการผสมพันธุ์กับตัวของมดเพศผู้นะคะแล้วก็สามารถที่จะวางไข่นะคะเพื่อเป็นการรักษาหรือว่าเพิ่มจำนวนของประชากรภายในรังของมดได้นะคะในขณะที่ตัวของวรรณมดงานเนี่ยมดงานเนี่ยก็จะมีหน้าที่หลักๆเลยก็คือในเรื่องของการดูแลปกป้องมดราชินีนะคะแล้วก็การออกไปหาอาหารนะคะรวมถึงในเรื่องของการช่วยในการสร้างรังนะคะแล้วก็บำรุงรักษารังของตัวมดนะคะในส่วนของมดงานเนี่ยจะมีบางชนิดนะคะที่มีลักษณะของรูปร่างสันฐานที่ค่อนข้างหลากหลายกล่าวคือก็คือถึงแม้ว่าจะเป็นมดชนิดเดียวกันเนี่ยนะคะที่เป็นมดงานเหมือนกันเนี่ยแต่จะมีขนาดของมดงานเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปโดยที่จะแบ่งออกเป็นลักษณะของ major worker กับ minor worker นะคะลักษณะของ major worker ก็คือขนาดของลำตัวของมดเนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวของ minor worker ซึ่งตัว major worker เนี่ยหลักๆก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการช่วยควบคุมการทำงานนะคะของมดงานที่เป็นลักษณะของ minor worker แล้วก็ช่วยในการดูแลมดราชินีนะคะถ้าเป็นตัวที่เป็น minor worker เนี่ยหรือว่าเป็นมดงานขนาดเล็กเนี่ยหน้าที่ของเขาก็คือเขาจะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการออกหาอาหารนะคะซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันออกไปทั้งนี้เนี่ยแล้วแต่ชนิดของมดนะคะมันก็จะมีมดอีกหลายชนิดนะคะที่เป็นลักษณะแบบเป็น monomorphic หมายถึงว่ามดงานก็จะมีลักษณะรูปร่างแบบเดียวนะคะคือไม่ได้แบ่งออกเป็น minor worker แล้วก็ major worker นะคะ ในส่วนของลักษณะทางสันฐานวิทยาของมดโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะแบ่งส่วนของร่างกายออกเป็นสามส่วนก็คือส่วนหัวนะคะส่วนของอกแล้วก็ส่วนของท้องโดยที่ในรายละเอียดเนี่ยในส่วนของหัวเนี่ยหัวของมดนะคะจะมีโครงสร้างที่มีลักษณะสำคัญนะคะหลักๆเลยก็คือในส่วนของหนวดซึ่งลักษณะหนวดเนี่ยก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่ทำให้แยกมดออกมาจากกลุ่มของผึ้งต่อแตนโดยลักษณะหนวดของมดเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแบบหักศอกนะคะนอกจากนี้เนี่ยตรงบริเวณส่วนหัวเนี่ยเราสามารถพบโครงสร้างอื่นๆได้อย่างเช่นนะคะตาตาของมดจะมีสองค่ะก็คือเป็นตาประกอบกับตาเดี่ยวถ้าเป็นตาเดี่ยวเนี่ยเราจะพบเฉพาะในกลุ่มของวรรณสืบพันธุ์ซึ่งก็คือมดราชินีกับมดเพศผู้และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือในส่วนของ mouth part นะคะซึ่งตรงนี้จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะเราก็จะได้พูดคุยกันใน episode ถัดไปนะคะในส่วนของอกเนี่ยนะคะมดจะแบ่งส่วนของอกออกเป็นสามปล้องนะคะก็จะเป็นอกปล้องที่หนึ่งอกปล้องที่สองแล้วก็อกปล้องที่สามนะคะในส่วนของอกเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ตั้งของขาซึ่งมดก็จะมีขาทั้งหมดสามคู่นะคะแล้วก็จะเป็นตำแหน่งที่ตั้งของปีกด้วยเช่นเดียวกันนะคะตรงบริเวณนี้เนี่ยเราก็จะสามารถพบรูหายใจนะคะหรือที่เรียกว่า spiracle ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาในส่วนของท้องเนี่ยท้องจะมีความสำคัญในลักษณะที่ว่าจะมีบางส่วนของปล้องท้องนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปเพื่อไปเป็นส่วนของโครงสร้างที่เราเรียกว่าเพติโอหรือว่าเอวนั่นเองนะคะซึ่งลักษณะเอวเนี่ยก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะคะที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยแยกเอาตัวของสัตว์ในกลุ่มของมดเนี่ยออกมาจากกลุ่มของผึ้งต่อแตนนะคะเอวของมดเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับชนิดของมดนะคะโดยที่เอวก็จะมีลักษณะรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปนะคะรวมไปถึงจำนวนของปล้องด้วยหลักๆเนี่ยมดจะมีอยู่สองกลุ่มนะคะก็คือมดที่มีเอวหนึ่งปล้องกับมดที่มีเอวสองปล้องนะคะเรามาถึงในส่วนสุดท้ายแล้วก็คือในส่วนของส่วนท้องนะคะในส่วนท้องเนี่ยจะมีความสำคัญในลักษณะที่เป็นที่ตั้งของอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของเหล็กในนะคะมดก็จะมีการแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มที่มีเหล็กในกับกลุ่มที่ไม่มีเหล็กในนะคะเหล็กในเนี่ยจะสามารถสะท้อนถึงวิวัฒนาการของมดได้นะคะโดยที่มดที่มีเหล็กในเนี่ยนะคะก็จะเป็นมดที่มีวิวัฒนาการต่ำกว่ามดที่ไม่มีเหล็กในนะคะและอีกส่วนหนึ่งส่วนสุดท้ายเลยก็คือบริเวณส่วนปลายสุดของท้องเนี่ยนะคะจะมีรูเปิดซึ่งลักษณะของรูเปิดเนี่ยก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะคะโดยรูเปิดเนี่ยก็จะมีลักษณะรูเปิดที่เป็นรูวงกลมนะคะหรือที่เรียกว่า acidopore กับรูที่มีลักษณะเป็นช่องนะคะหรือที่เรียกว่าเป็นช่องสลิตนะคะทีนี้ในส่วนของกลุ่มของมดเนี่ยเราก็สามารถแบ่งกลุ่มของมดนะคะตามลักษณะถิ่นที่อยู่อาศัยได้นะคะมดเนี่ยดำรงชีวิตอยู่ตั้งแต่ในพื้นใต้ดินนะคะจนกระทั่งถึงเรือนยอดของตัวต้นไม้ดังนั้นหลักๆก็จะมีกลุ่มมดที่ทำรังอยู่ใต้ดินนะคะมดที่ทำรังอยู่บนดินก็คือจะอยู่ตามขอนไม้หรือตามตามต้นไม้ต่างๆนะคะแล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นมดที่อาศัยอยู่บนเรือนยอดของต้นไม้นะคะ ทีนี้ในส่วนถัดไปเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับมดแล้วว่าถ้าเกิดเราสนใจที่จะศึกษาวิจัยเกี่ยวกับมดเนี่ยเราจะมีวิธีการในการเก็บตัวอย่างมดอย่างไรบ้างนะคะรวมไปถึงว่าหลังจากที่เราได้ตัวอย่างมดมาแล้วเนี่ยเราจะต้องเก็บตัวอย่างมดเนี่ยในรูปแบบไหนนะคะเช่นอาจจะเป็นตัวอย่างแบบเปียกหรือตัวอย่างแบบแห้งนะคะทั้งนี้ก็คือขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการศึกษานะคะหลังจากนั้นเนี่ยท้ายที่สุดเราก็จะมาดูในเรื่องของการจัดจำแนกมดนะคะตั้งแต่ในระดับวงย่อยนะคะอีกทีหนึ่งนะคะจนถึงระดับสกุลหรือว่าระดับชนิดนะคะทั้งนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความสนใจหรือว่าวัตถุประสงค์ของตัวงานวิจัยนะคะ มดมีบทบาทหลากหลายในระบบนิเวศนะคะทั้งในแง่ของการมีบทบาทในการเป็นผู้ล่าหรือว่าการเป็นเหยื่อนะคะก็คือการเป็นอาหารให้กับสัตว์ในกลุ่มอื่นๆนะคะโดยเฉพาะอย่างเช่นพวกกลุ่มของนกหรือว่ากลุ่มของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะด้วยความที่มดเนี่ยดำรงชีวิตอยู่ในพื้นที่ที่หรือถิ่นอาศัยที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะมดจึงมีบทบาทที่เกี่ยวข้องกับทางระบบนิเวศนะคะในอีกหลายภาคส่วนอย่างเช่นถ้าเป็นกลุ่มของมดที่ทำรังอยู่ใต้ดินนะคะมดก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการหมุนเวียนธาตุสารอาหารในดินได้นะคะรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นทางเคมีหรือว่าทางกายภาพของดินนะคะนอกจากนี้อีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะด้วยความที่มดเนี่ยเป็นสัตว์ที่ เราสามารถพบเจอได้ทั่วไปนะคะคือพบเห็นได้ค่อนข้างง่ายในเรื่องของการเก็บตัวอย่างและมดก็มีความหลากหลายในเรื่องของจำนวนชนิดค่อนข้างสูงนะคะดังนั้นเนี่ยมดก็เลยเป็นสัตว์อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่เราสามารถนำมาใช้ในการเป็นตัวชี้วัดการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาวะของตัวของสภาพแวดล้อมณบริเวณนั้นนะคะโดยที่มันก็จะมีกลุ่มของมดบางกลุ่มเนี่ยถ้าเกิดเราพบเจอมดในกลุ่มตรงนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าเออสภาวะแวดล้อมตรงนั้นเนี่ยอาจจะอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีแล้วนะคะอย่างเช่นกลุ่มของพวกมดคันไฟมดเหม็นหรือว่ามดดำทุ่งนะคะเป็นต้นนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ธรรมชาติจริงๆเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยพบมดในกลุ่มดังกล่าวนะคะที่ยกตัวอย่างมานะคะทีนี้เนี่ยมดเนี่ยก็ยังมีบทบาทนำมาใช้เป็นประโยชน์ในเรื่องของระบบเกษตรกรรมนะคะก็คือการเป็นตัวควบคุมทางชีวภาพนะคะที่ช่วยในเรื่องของการลดจำนวนของแมลงศัตรูพืชได้นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันใน episode ถัดไปนะคะ